สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับพระอารามหลวงของจังหวัดลำปาง มีท่านใดพอจะรู้จักไหมครับ และรู้จักครบ3วัดไหมที่เป็นพระอารามหลวงของจังหวัดลำปาง ผมได้มีโอกาสอ่าน หนังสือปักหมุดเมืองไทยบันทึกเรื่องราววัดจังหวัดลำปาง หรือชื่อหนังสือเส้นทางบุญเส้นทางธรรมวัดจังหวัดลำปาง พอดีพระครูท่านให้มา3เล่มนะฮะ ใครสนใจก็แจ้งมาได้นะครับ ก็จะประสานวัดให้ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ค้นจาก Google ตามชื่อหนังสือสามารถที่จะเปิดอ่านได้เลยนะครับ จากเว็บไซต์ของ ปักหมุดเมืองไทยครับ กลับมาที่วัด ในลำปาง ในตอนที่แล้วนะครับ ผมพูดถึง 9 วัดนะฮะ ก็คือชวนทำบุญไหว้พระ 9 วัดในจังหวัดลำปาง มีวัดอะไรบ้างก็ได้แจ้งไปละ แต่ใน 9 วัดเนี่ยมันมี 3 วัดน่าสนใจ เพราะมีคำว่า พระอารามหลวง วันนี้ผมจะมาอ่าน ประวัติให้ฟังนะครับ ก็เป็นการแชร์ เรื่องราวของวัดในจังหวัดลำปาง แต่ผมขอแชร์ในส่วนของพระอารามหลวงในคลิปนี้ 3 วัดที่เป็นพระอารามหลวงนะครับ ก็จะประกอบด้วย วัดจองคำ พระอารามหลวง วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง วัดบุญวาทวิหาร พระอารามหลวง ใน3วัดเนี่ยนะครับ มีวัดจองคำเนี่ยที่อยู่ที่อำเภองาว อยู่ห่างจากอำเภอเมืองไป เยอะนะฮะ หลายสิบกิโลเมตรก็ไกลอยู่นะฮะ ส่วนวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามกับวัดบุญวาทนี่ อยู่ในตัวเมือง ก็เดินทางสะดวกครับ ถ้าเป็นวัดบุญวาทนี่ก็อยู่กลางใจเมืองเลย ส่วน วัดพระแก้วก็ออกไปทางเหนือทิศเหนือหน่อยนึงนะครับ ออกไปเกือบนอกเมืองแล้วนะฮะ เรามาดูประวัติกัน จากหนังสืออ่านหนังสือให้ฟังนะฮะ จากหนังสือหน้า 16 เส้นทางบุญเส้นทางธรรมวัดจังหวัดลำปางก็บอกว่า วัดจองคำพระอารามหลวง ในอดีตวัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสง่างาม เป็นศิลปะแบบไทยใหญ่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานร่วม 100 ปี แต่ได้ถูกปล่อยรกร้างมาเป็นเวลานานจากการบูรณะ พัฒนาวัดอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้วัดจองคำได้รับการยกย่องจากกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง เป็นอุทยานการศึกษา และเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างมีผลงานดีเด่น ในปีพ.ศ.
2549 ได้รับการ พิจารณายกฐานะจากวัดลาดขึ้นเป็นพระอารามหลวงตามลำดับ สภาพรอบนอกของวัดเป็นเขตภูเขา มีภูเขาล้อมรอบ ซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของต้นน้ำลำธารและ มีป่าไม้ล้อมรอบ ถ้าดูจากภาพแล้วเขียวขจีมากนะครับ เป็นแบบชาวบ้านเลยนะฮะ เป็นชาวบ้านที่เข้าไป ตั้งเป็นป่าชุมชนอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีการ เพี้ยวถางขึ้นมาแล้วก็จัดทำเป็นวัดนะฮะในความรู้สึกผมนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ จากภาพสวยมากนะครับ ติดภูเขาเป็นแอ่งกระทะสวยงามครับ น่าไปเที่ยวมาก วัดที่2ครับ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง วัดพระแก้วดอนเต้าเป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงาม มีอายุนับพันปี เคยเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วงเล็บพระแก้วมรกต อุโบสถวัดสุชาดารามเป็นสถาปัตยกรรม แบบพื้นเมือง ฝีมือช่างเชียงแสน มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน วัดพระแก้วดอนเต้าเป็นที่ตั้งของพระบรม ธาตุดอนเต้าซึ่งเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ ก็ ลำปาง ในอดีตก็เคยเป็นเมืองขึ้นของพม่าก็จะมีวัดที่มีศิลปะพม่าอยู่เยอะนะครับ ก็วัดนี้ก็มีศิลปะที่ร่วมสมัยนะครับ ถ้าเข้าไปก็จะเห็น ที่ผมเคยไปนะฮะก็จะเห็น ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายๆอย่างนะครับ เข้าไปเป็นวัดใหญ่ครับ ถ่ายรูปเพลินเลยนะ เหมาะการเช็คอินอย่างมาก นักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยววัดก็จะมา ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามครับ เพราะว่าเดินทางสะดวก วัดที่3ครับ วัดบุญวาทวิหารพระอารามหลวงเป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญสืบมาช้านาน สันนิษฐานว่าสร้างมาแล้วกว่า 400 ปี โอ้ นานนะ พูดเป็นนายช่างได้กรุณาลอกแบบอย่างพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครมาจัดสร้างขึ้นใหม่ โดยได้สร้างพระวิหารหลวง หลังหนึ่งและได้หล่อพระประธานขึ้นองค์หนึ่ง ขนานนามว่าพระเจ้าตนหลวง รายงานเสนอขอเปลี่ยน ชื่อวัดใหม่ว่า วัดหลวงบุญยวาสบำรุง พระวิหารหลวง และพระประธานยังคงสภาพอันสวยงามอยู่จนกระทั่ง บัดนี้ครับ ก็ประวัติสั้นๆเพียงเท่านี้นะฮะ วัดบุญวาทนี่อยู่กลางใจเมืองเลย อยู่ใกล้ๆกับ หลักเมืองนะฮะ ศาลหลักเมือง ก็ถ้าไปที่ศาลหลักเมือง หรือว่าไปที่ พิพิธภัณฑ์จังหวัดลำปาง ก็จะได้ไปจุดนั้นเลยนะครับ ก็อยู่กลางใจเมืองเลยนะครับ ก็เดินเที่ยวตลาดด้วยนะ ก็มีตลาดใหญ่อยู่ที่นั่น ครับ ตลาดออมสินนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ เล่าเรื่องของหนังสือรีวิวหนังสือปักหมุดเมืองไทย บันทึกเรื่องราวจังหวัดลำปางแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ